กรมอนามัยออกมาเตือนให้ระวังการบริโภคน้ำปลาร้าในปริมาณที่มากเกินไป เสี่ยงสารพัดโรคครับ หลังจากที่มียูทูบเบอร์ได้นำน้ำปลาร้ามาบริโภค ยกซดดื่มประหนึ่งเหมือนว่าเป็นเครื่องดื่ม อย่างที่เราทราบกันดีว่าน้ำปลาร้ามีปริมาณโซเดียมที่สูงมาก และก็เสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดในสมอง โรคความดันโลหิตสูง แล้วก็ไตวายเรื้อรังนะครับ ทางองค์การอนามัยโลกก็ได้กำหนดนะครับว่าไม่ควรที่จะบริโภคโซเดียมในปริมาณที่มากเกินไป คือเขากำหนดให้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นเอง 2,000 มิลลิกรัมก็เทียบเท่าเกลือ 1 ช้อนชาหรือประมาณ 5 กรัมนะครับ และจะยิ่งดีมากๆเลยถ้าหากลดการบริโภคเกลือลงเหลือแค่ประมาณ 3 กรัม ก็จะทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆที่บอกไปข้างต้นได้ครับ